สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานบุญพารวยนะคะ ว่าจะเป็นช่องบุญพารวย ใจบุญพาโชคค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะเรียกร้องให้เขามาหลายมากๆเลยค่ะ เสียใจร้อยล้านมาไป เสียใจร้อยล้านมาไปว่าสันค่ะท่านผู้ชม เมื่อกี้ก็จะได้เห็นเลขวิ่งเสียใต้เนาะค่ะฟันที่1ล่างเนาะค่ะก็เข้า16ตรงๆเนาะค่ะ เอาบัดนี้ FC ท่านใดเข้ามาแล้วเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะแม่ กดติดตามเนาะค่ะตอนนี้ช่องก็เริ่มเปิดการมองเห็นเรื่อยๆแล้วเนาะค่ะก็มีแม่ๆนี่แหละค่ะซอยกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะซอยแชร์ออกไป แชร์ออกไปดูๆก็จะได้เปิดการมองเห็นเนาะค่ะ เดี๋ยวสิเอา DNA เก่าของเสียใจให้เบิ่งกันเนาะค่ะแม่ วันนี้ก็มาพบเจอตอนเช้าๆตอน7 โมงใกล้จะ2 โมงแล้วค่ะ วันนี้เป็นวันทำงานบอก จะย่างไปเอาแป๊บหนึ่งนะคะท่านผู้ชมลูกเอาสมุดอีกเล่มนึงมาก งวดที่แล้วนะคะ เสียใจเพิ่นก็ให้ถูกอยู่แล้วค่ะงวดนี้ก็ให้มาแล้วนะคะ เสียใต้ร้อยล้านงวดเมื่อกี้เพิ่นให้อัน เดี๋ยวฉันขอ ตัวของพี่แดนใต้ที่จริงนะเขาตั้งแต่ตองวดอยู่ได้ค่ะของพี่แดนใต้นี่ค่ะเสียใต้ร้อยล้านงวดเมื่อกี้นี้นะคะ อันนี้คืองวดเมื่อกี้นี้เนาะค่ะแต่ว่าวิ่งบนบ่เขาเนาะค่ะเพิ่นให้บน7กับ8เด่นที่7เนาะค่ะ ออก605แต่ว่าล่างเนาะค่ะเพิ่นให้4กับ1ฟันที่1ก็เข้า1ล่างค่ะ นี่ สายวิ่งสายเมื่อยเนาะก็จะถูก อยู่แล้วค่ะแม่ๆเมื่อกี้นี้เนาะ ล่างเป็นล่างบนเป็นบนเด้อค่ะส่วนมากเสียใต้ร้อยล้านจะเป็นจังซี่ในส่วนของเสียใหญ่ก็มีคือกันค่ะเสียใหญ่10 ล้านเนาะค่ะ อันนี้เสียใต้ร้อยล้านค่ะ อันนี้เรื่องงวดที่แล้ว1 กรกฎาคมเนาะค่ะ ในส่วนของงวดวันที่16เนาะค่ะก็ได้มาแล้วค่ะ นี่ ลองมาลุ้นว่างวดนี้จะเข้าอีกไหมเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะเน้นเลยค่ะเหมือนเน้นเลย เพราะว่าก็ต้องรอช้าเอาชุดเน้นเลยเป็นวางทีเนาะ อันนี้คือ DNA เก่าเด้อ เสียงดังเนี่ยจักหน่อยเด้อแม่เพราะว่า มันใกล้มันติดทางดำนะคะท่านผู้ชมติดหนทางใหญ่นะคะ เสียงรถอาจจะแล่นแน่วุ่นวันวุ่นวันเนาะค่ะเสียงรบกวนเยอะ ประมาณสายๆเนาะค่ะมื้อนี้จะได้ออกไปตาม อาจารย์ดงนาเพลินบ่ว่าสิเป็น เลขพญานาคนะคะพญานาคนำโชค เจ้าของตัวเลขพญานาคที่เข่ามือเข่าหลายๆงวดตอนนั้นเนาะค่ะที่ว่าแตก3ตัวแล้วก็มาแตก2ตัว3งวดติดค่ะท่านผู้ชม หลายสำนักค่ะวันนี้จะได้ไปตาม ขอเปิดอันนี้นะคะน้องอลินนะคะเมื่อกี้นี่เนาะเพิ่นให้เพิ่นโทรมาบอกนะคะเพิ่นบอกว่าเลขสิออกในเด้อเพิ่นเอิ้นหนูว่าป้าเนาะค่ะเลขสิออกเด้อป้า5005ว่าซั่นค่ะงวดนี้แม่ๆคงสิได้เห็นใจบุญลงคลิปสั่นเลี้ยวไปแล้วเนาะเดี๋ยวทาง YouTube นะคะเดี๋ยวสิโทรสัมภาษณ์เพิ่นอยู่ เพิ่นบอกหนูจะบอกเลขนะคะแต่หนูไม่ให้ดูนะคะว่าหนูเขียนอะไรเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ เพิ่นก็บอกว่ามันมีเลข1กับเลข5นะว่าซั่นเพิ่นบอกหนู แต่หนูไม่ให้ดูนะอยู่ในสมุดหนูไม่ให้ดูแต่มันจะมีเลข1กับเลข5นะงวดนี้เพิ่นว่าพันนะ เนาะค่ะ แต่ว่าสังเกตเบิ่งเด้อมาตรงกับเลข หวยซองสายมืดเด้ค่ะ15นี่ เพิ่นไหน15กับ53ตัวกันคือ82คิดว่าเลยค่ะ82หาซื้อไม่ได้แล้วตอนนี้ เนาะเพราะว่ามันเป็นเลขเฮียนหลักกิโลเลข อันนี้เนาะ ตรงกันกับของเพิ่น ค่ะ เพิ่นก็ว่าจั่งซี้ลองเบิ่งเลยเด้อค่ะเอาเดี๋ยวเขียนเลขน้องอารินให้เบิ่งนำเนาะ อ้าวลืมมาสมุดอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเอาปากกาแป๊บนึงนะคะขอโทษขออภัยแป๊บเดียว เดี๋ยว ดีเอออกมานำเนาะเดี๋ยวขอเขียนเลขน้องอรินไว้นำเนาะค่ะ น้องอรินบอกมาบอกถูกมาแล้วนี่จะเป็นงวดที่2เนาะค่ะงวดแรกเพิ่นก็บอก5005มีคลิปเสียงอยู่ค่ะเพิ่นอัดคลิปเสียงแม่เพิ่นอัดมาให้หนูฟังเนาะ น้องอริน เตรียมสมุดเตรียมปากกาเนาะค่ะของน้องอรินแล้วก็ จะเป็นของเสียใต้100 ล้านเลยด้วยค่ะ ตอนนี้ ว่าจะออกไปทำทายน้องเพิ่นนั่งเพิ่นอยู่ต่างจังหวัดอยู่เนาะค่ะเพิ่นยังบ่ขึ้นมาเนาะ น้องอริน15เม็ดเดียว เตรียมสมุดเตรียมปากกาแคปหน้าจอค่ะเดี๋ยวโชว์ของน้องอลินก่อนนะคะติโชว์ของเสียใต้100 ล้านเนาะค่ะนี่ค่ะ อันนี้คือของน้องอลินเด้อ เมื่อกี้มันบอก0550เม็ดเดียววันนี้มันบอก15เม็ดเดียวค่ะท่านผู้ชม ลองเบิงเลยค่ะลองพิจารณาเบิงว่าตกถูกอก ตรงใจเลขแม่บอเนาะค่ะตรงกันบอถามว่าหนูมักแห้งค่ะตอนนี้หนูซื้อลอตเตอรี่ไปหลายแล้วค่ะซื้อแต่ตองวดค่ะบ่คิดว่าเพิ่นจะบอกตัวนี้กันตั้งแต่หวยซ่องมันปล่อยมาพุ่นเนาะ ก็ฟ้าวไปหาซื้อเอา หนูน่ะ ไป ย่านบ่ทันจังซี่นะ หนูก็เลยฟ้าวไปเบิ่งลอตเตอรี่ ค่ะ แคปหน้าจอค่ะในส่วนของน้องอลินนะคะเนี่ยประจำงวดวันที่16กรกฎาคมเนาะค่ะ ให้15เม็ดเดียวนะคะ บัดนี้เอามึงขอเสียใต้100 ล้านเนาะเพิ่นให้ตัวใดเนาะในส่วนเลขวิ่งเด้อเสียใต้100 ล้านจะไม่มีจับคู่เด้อค่ะ ไม่เคยมีจับคู่ให้นะคะจะมีแต่เลขวิ่งเด้อ นี่ของเสียใต้100 ล้านเนาะค่ะ มาแล้วมาแล้วเสียใต้100 ล้าน บนเพิ่นให้ วิ่ง6กับ5เนาะค่ะส่วนล่างให้9กับ1เนาะค่ะเดี๋ยวเด่นให้เลยเนาะ เน้นให้เลยเดี๋ยวให้แคปหน้าจอ เพิ่นบอกว่าเด่นไปเลยเด้อคลิปนี่ว่าซั่นเน้นไปเลยเดี๋ยวถ้าซาเดี๋ยวแม่ๆจะหาซื้อบ่ทันเนาะค่ะ เรียกวิ่งนี่มีอันบ่ค่ะแม่มีอันคือกันบ่ เสียใต้100 ล้านให้วิ่งบน6กับ5เด่นที่6นะคะ ส่วนเลขล่างให้9กับ1เด่นที่9หางเทียกับเขาตัวเด่นเด้อค่ะแต่ส่วนมาก บนเป็นบนล่างเป็นล่างเนี่ยกับเขาตัวเด่นโป๊ะเลยค่ะ สองตัวหนึ่งเนี่ยเอาล่องมาดู ถ้าตอนนี้มากแถมมากตรงกันนั่นคือ5 1 6 9 9 6จริงๆทำเป็นจับคู่เล่นนี่นี่หนู9 1ก็ยังมักเลย นี่ แม่มักคือกันบ่ลองพิจารณาดูเด้อค่ะถ้าชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะเท่ากับนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเพราะว่าจะเป็นสำนักใดสำนักเด็ดที่ไหนเนาะค่ะ ก็อยากตามอยากเอามาเป็นแนวทางให้แม่ๆเนาะอยากให้มีโชคมีชัยไปน้ำกันเนาะค่ะช่วงนี้โอ้ยปล่อยตัวได้ไปก็ไปถือแต่เลขอันเลขดังจะเนาะเนาะค่ะ เนี่ย แคปหน้าจอเด้อค่ะแคปหน้าจอ ในส่วนของเสียใต้100 ล้านเนาะค่ะ ของน้องลิ้นท่านนี่เนาะค่ะเนาะ ของน้องลิ้นเราให้แคปอีกที่หนึ่งเอาตอนนี้เอาห้องเสียใต้ไปก่อนเด้อ หมู่บ้านก็ไปตาม อาจารย์วัดป่ากับปู่ฤาษีพันล้านเนาะค่ะปู่ฤาษีพันล้านเพิ่นก็ เฉลยปริศนาตัวเลขมาแล้วล่างเม็ดเดียว ท่านผู้ชมในเบิ่งคลิปไปค่ะตรงกันบ่ ตรงกันกับน้องอรินบอกหวยบ่ค่ะน้องอรินคนนี้บอก แต่สมัยตะกี้เพิ่นบอก3งวดติดเนาะค่ะแล้วเพิ่นเริ่มมาบอกอีกไหมค่ะ เพิ่นเริ่มมาบอกอีกแล้ว นี่จะเป็นงวดที่2นะคะงวดเมื่อกี้ก็5005แต่ว่าก็ไปตรงกับเลขดังเนาะ งวดนี้เพิ่นก็ให้1551เอา ในส่วนของสัญญาแคปทันแล้วนะคะแคปทันอยู่เนาะ แคปของน้องอรินอีก เพื่อมีโชคมีหมานน้ำกันเนาะ อันนี้ในส่วนของน้องอารินเด้อ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะแคปหน้าจอไว้เลย ชอบก็ขัดชอบก็จัดขัดกับพานเนาะค่ะเอาสำหรับคลิปนี้เวลากับพอสมควรแล้วเนาะ พอสมควรแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวก็จังหน่อยกินข้าวแล้วก็จะได้ออกไปตาม สำนักเด็ดๆให้แม่ๆเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะขอตัวลาไปก่อนเนาะค่ะ ขอให้แม่ๆ FC นะคะถูกหวยรวยเบอร์ประจำงวดวันที่16กรกฎาคมเนาะค่ะ ขอให้ มีโชคมีหมานกันทุกคนนะคะโชคๆปังๆแล้วก็มารอหวยซองสายมืดเนาะค่ะเพิ่นจะเน้นตัวใดอีกที่นึงเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะสวัสดีค่ะ